สวัสดีครับ เรามาเจอกันนะครับในเพจแปะปากมากเป็นประจำทุกวันนะครับ เพจที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจที่ พอจะมาวิเคราะห์กันได้นะครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ มองดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแปะก็เอามานั่งพูดคุยกันเป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกวันแล้วกันนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ในเพจแปะปากมากทาง Facebook แฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ในช่อง YouTube แปะปากมากก็ฝากบอกต่อกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆประจำวันขึ้นมาจะได้รับทราบกันทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้แปะกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ เรามาพูดถึงกันเรื่องของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเด็กคนนี้นะครับเรายังไม่เคยเห็นเขาเล่นอย่างจริงจังเลยนะครับ เรารู้แต่ว่าเขาคือดาวรุ่งนะครับ เป็นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมในระดับแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผลงานของเขาด้วยวัย 19 ปีนะครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ฟูแล่มเข้าป้ายในอันดับรองแชมป์ The Championship นะครับ แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ ในระดับพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับ ว่ากันว่าลิเวอร์พูลเกือบจะได้ตัวเขานะครับ ตั้งแต่ในช่วงตลาดเดือนมกราคมแล้วนะครับ ข้อตกลงต่างๆ ตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ในเรื่องเอกสารนะครับ มันมีความ ชุลมุนวุ่นวายกันสักเล็กน้อย เพราะว่า เอกสารที่จะทำเรื่องยืมตัวกลับไปนะครับ ให้กับฟูแล่มมันไม่ทันการ แต่ในเรื่องของการที่จะย้ายจากลิเวอร์พูลฟูแล่มนะครับ มาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นมันไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ทำให้ดีลนั้นต้องล่าช้ากันเกินไป แล้วก็ ภายหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับ พลาดท่าไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ เพียงแค่ประมาณวันเดียวเท่านั้น เรื่องของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยลิเวอร์พูลยังยืนยันนะครับว่ายังอยากได้ตัวไอ้หนูวัย 19 ปีคนนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์มีความชอบพอในฝีเท้าของเด็กคนนี้แล้วก็อยากจะได้มาปั้นนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นคำถามสำหรับเด็กคนนี้นะครับ ก็ยังคือว่าเขาจะสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับให้กับสโมสรลิเวอร์พูล ว่ากันว่าเด็กคนนี้นะครับคืออัจฉริยะฟุตบอลคนหนึ่งแห่งวงการโปรตุเกสนะครับ แล้วก็ถูกส่งตัวออกมาจากนอกประเทศโดยทางผู้ปกครองของเขานะครับ ที่อยากจะเห็นลูกนะครับ มีพัฒนาการมีประสบการณ์อะไรทางด้านต่างๆ ก็เลยย้ายมาอยู่กับอะคาเดมี่ที่ฟูแล่มนะครับ และเพียงไม่นานนะครับ ทางด้านคาโยก็กลายเป็นกำลังสำคัญให้กับฟูแล่มนะครับ เหตุใดนะครับเขาถึงมีค่าตัวประมาณ เกือบ 8 ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลยอมทุ่มซื้อนะครับเพื่อที่จะเอาเด็กคนนี้นะครับมาทำงานแล้วก็มา ปั้นในการที่จะทำให้กองกลางของลิเวอร์พูลนั้นดูดีขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาเล่นดีที่สุดนะครับในตำแหน่งอะไรนะครับสำหรับทางด้านฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นะครับก็ ตำแหน่งที่ฟูแล่มใช้งานเขานั่นก็คือการใช้ตัวเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็ความพิเศษของทางด้านคาร์วัลโญ่นั่นก็คือว่า เขาสามารถที่จะครองบอลได้ดี ไปกับลูกฟุตบอลได้ดี เปิดฟุตบอลได้ดีสำคัญที่สุดเลยก็คือเขาสามารถที่จะสอดตัวเองนะครับจากแถว2นะครับขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะพังประตูได้ ในวัย 19 ปีในระดับแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วนะครับเขามีส่วนในการยิงถึง 10 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ให้กับฟูลแลมเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องการยิงประตูนะครับแล้วก็เรื่องการจ่ายบอลนะครับมันเป็นอาวุธที่สำคัญสำหรับตัวเขา แล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปเหมือนกัน นั่นก็คือมิดฟิลด์ที่สามารถที่จะยิงประตูได้ระดับ 10 ประตูขึ้นไปเนี่ยมันยังสำคัญอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากคาร์วัลโญ่ได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วสามารถที่จะกลายเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้รูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลมีความแตกต่างและก็หลากหลายมากขึ้น ก็น่าจะทำให้ กองหน้าของทีมนะครับที่กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ น่าจะมีประโยชน์จากการเล่นของคาร์วัลโญ่แต่คำถามนั่นก็คือว่า เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เยอร์เก้น คล็อปป์ซื้อตัวผู้เล่นมาหลายครั้งเรามักจะเห็นเขานะครับ ปรับบทบาทให้กับ ผู้เล่นคนนั้นนะครับหลายๆ ครั้งเราจะเห็นนะครับสมมุติว่าถ้าคาร์วัลโญ่มาแล้วเล่นในระบบ 4-2-3-1 ในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข 10 เขามีประโยชน์สำหรับทีม แต่ถ้ายังจะเป็นในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิม ถามว่าคาร์วัลโญ่เล่นตรงไหนได้ ในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข 8 นะครับ ตรงที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเล่นเป็นประจำ คาร์วัลโญ่สามารถที่จะปรับตัวเองไปเล่นในพื้นที่ตรงนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือประโยชน์ที่จะทำให้คาร์วัลโญ่นั้นมีความหลากหลายอะไรได้มากขึ้นนะครับ ว่ากันว่านะครับทางด้านคาร์วัลโญ่นะครับมี ดีพอที่จะเล่นในชุดใหญ่โดยทันทีเลยหรือเปล่า อันนี้ตอบยากจริงๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลชุดประจำนะครับ เป็นติอาโก้ เป็นเฮนโด แล้วก็ฟาบินโญนั้น ยังเป็นที่ไว้ใจของด้านเจอร์เก้น คล็อปป์อยู่ แต่อย่างไรก็แล้วแต่การมีคาร์วัลโญ่ลงมานะครับ แม้ว่าในช่วงต้นเขายังต้องได้รับการพิสูจน์ตัวเอง และอาจจะเป็นแค่ตัว standby ให้กับทีม ผมยังเชื่อว่าเขาน่าจะมีโอกาสลงสนามได้ บ่อยครั้งในฤดูกาลหน้า เหตุผลเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนตัว 5 คนนะครับของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งจะใช้อย่างถาวรเป็นครั้งแรกนั้น ก็จะทำให้การสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่น แล้วก็แบ่งกันเล่นของผู้เล่นเนี่ยน่าจะมีมากมากขึ้น ประกอบกับทางด้านอายุของทางด้านมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีอะไรการันตีได้นะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บความฟิตอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นโอกาสของคาร์วัลโญ่นั้นน่าจะดีนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านคาร์วัลโญ่นั้นย้ายมาจากฟูแล่มแล้วก็เคยเล่นฟุตบอลให้กับทางด้าน เล่นคู่กันกับทางด้านฮาวิเอเลียตมาก่อนนะครับ ทีนี้มันก็มีคำพูดมาจากคนที่เคยทำงานร่วมกับทั้งฮาวิเอเลียตและคาร์วัลโญ่ เขาโดนคำถามไปว่า2คนนี้ใครดีกว่ากันนะครับ ทางด้านผู้เกี่ยวข้องคนนั้นนะครับ เขาก็บอกมาว่า ถ้าให้เขาเลือกเขาเลือกคาร์วัลโญ่แต่ว่าคาร์วัลโญ่นั้นเป็นคนที่เล่นดีนะครับ เป็นอัจฉริยะของทางด้านโปรตุเกสขณะเดียวกันทางด้านฮาวิเอเลียเป็นอัจฉริยะของด้านฝั่งอังกฤษ เพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำกันอาจจะมีกันอยู่ไม่มาก แต่สองคนนี้ถ้าหากว่า top form แล้วลิเวอร์พูลสามารถที่จะพัฒนาเขามาได้ รับประกันเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะมี 2 ดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยม แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญไปได้อีก 5-10 ปีในอนาคตข้างหน้าได้อย่างสบายๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ กับคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าคาร์วัลโญ่นั้นอายุเพียงแค่ 19 ปี ไม่เคยเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกมา มันจะส่งผลกระทบต่อการลงสนามโดยทันทีหรือเปล่า ตรงจุดนี้นะครับตอบได้เลยว่าเจนคล็อปเองนะครับเป็นคนที่เน้นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากคิดว่าลงไม่ได้เจอร์เก้น คล็อปจะไม่เอาลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คาร์วัลโญ่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้นั่นคือฟอร์มการเล่นในช่วงซ้อมของตัวเองนั่นเองนะครับ เราได้เห็นนะครับว่าทางด้านฟาบินโญกว่าจะได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลแล้วกลายเป็นกำลังหลักตรงนี้เขาคือผู้เล่นคนสุดท้ายเลยนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปจับลงสนามในชุดที่ซื้อเติมกำลังความแข็งแกร่งเข้ามาในฤดูกาล 2018-19 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราให้บิ๊กบอสของเรานะครับเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกคาร์วัลโญ่ลงสนามทันทีหรือไม่นะครับ อย่าลืมนะครับฤดูกาลที่แล้วไม่มีใครคาดคิดว่าฮาวิเอเลียตจะออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกในฐานะผู้เล่นตัวจริง แต่เขาได้รับโอกาสจากทางด้านเจอร์เก้น คล็อปแล้วผลที่ออกมามันก็ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางด้าน เจอร์เก้น คล็อปเป็นผู้ประเมินและตัดสินใจกันดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้ตัวคาร์วัลโญ่เข้ามาน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ และเป็นการตอบโจทย์ในระยะยาวให้กับสโมสรลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเราอยากจะเห็นฟอร์มการเล่นของเขาแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นใน นัด pre-season นัดแรกที่มาเล่นที่กรุงเทพเนี่ยครับฟาบิโอ คาร์วัลโญ่อาจจะได้มาอวดโฉมพร้อมกับดาร์วิน นูนเยสแล้วก็เราน่าจะได้เริ่มเห็นฝีเท้าของเขากันบ้างเหมือนกันนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับลิเวอร์พูลชุดฤดูกาลหน้าซึ่งว่ากันว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแห่งการเปลี่ยนแปลงขุนพลบางอย่างในทีมลิเวอร์พูลเพื่อ การวางรากฐานสำหรับอนาคตระยะยาวที่เจอร์เก้น คล็อปป์กำลังทำอยู่นะครับนี่ก็คือ ริคาโดฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นะครับที่ นำมาเสนอในวันนี้นะครับก็น่าจะทำให้เรารู้จักตัวตนของเขาได้มากขึ้นสักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับ อย่าลืมนะครับมั่นคงใจตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าต้องยูฟ่า800นะครับเว็บที่เป็นมิตรกับสายกีฬาอย่างพวกเรานะครับแล้วกลับมาพบกับแปะได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ